สวัสดีครับผมบ่าวอ๊อฟ คำเตาเหล็กครับผม
สวัสดีครับผม ผมพันแดงคำตะเล็กครับ
ครับมื้อนี้สองหนุ่มนี่จะพากันมาหามาหาหอยครับ หอยเดือกับหอยหอมครับผม
ครับ
มาหาแล้วก็สันแม่นพ่อเฮ็ดปวกกะสิเอาไปพร้อมเลยล่ะพี่น้อง
ครับผม
ครับผมจังใดกะ
ลุ้นไปนำกันครับผม
ครับผมลุ้นไปนำกันพี่น้องไป
ไป
ครับผมนี่ก็เห็นแล้วครับ นี่หอยหน่วยหนึ่งครับผม หน่วยบ่ใหญ่พี่น้องหน่วยนี่ครับผม เป็นหอยเดือเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แต่ก็หน่วยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มันมากินอ่าหน่อไม้นี่เพิ่นหักหน่อไม้ไล่ไว้นี่ครับ หน่อไม้ไล่ก็เกิดหลายหลายเด้นี่ อีกหน่อพี่น้องนี่กำลังปกกับ หน่อไม้ไล่งามๆเลยเด้พุ่นน่ะหน่อนี่ก็งามเลยครับพี่น้องหน่อขาวๆซะครับ นี่พี่น้อง หอยก็ได้ครับพุ่นพี่น้องยังพุ่นครับพี่น้อง มาเห็นอีกแล้วครับ แต่ตัวนี้เป็นหอยหอมเด้อพี่น้องหน่วยบักใหญ่หอยหอมหอยนี่หน่วยนี่ครับผม ครับผมลุ้นกันต่อไปครับผม นี่พี่น้อง มาพออีกแล้วพี่น้องนี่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 ครับ นี่จะเป็นปากขอบนี่นี่เพิ่นซื้อหน่วยละบาทเด้อพี่น้องนี่ครับหอยหอมครับพุ่นพี่น้องหน่วยหนึ่งนี่นี่นี่พี่น้องโอ้ยนี่นี่ครับพุ่นพี่น้องหน่วยหนึ่งนี่ครับนี่นะครับผมจังใดก็จังติดตามไปนำบ่าวอ๊อฟนี่เด้อพี่น้องเด้อรับชมกันต่อไปครับผมอ่ะนี่พี่น้องมาพออีกแล้วพี่น้องนี่หน่วยบักใหญ่คือเก่าพี่น้องหอยหอมอยู่นี่หน่วยใหญ่ๆเด้พี่น้องไปหาหม่องอื่นเอ้าตายอุตส่าห์อันนั้นอย่างดีโอ้ยตัวกันคักเนาะเน่าตายแล้วตายแล้วว่ามันได้หอยหอมของดีว่าแม่นเนี่ยพี่น้องโอ้ยตายตายตายเน่าเฮ้ยนี่ครับผมพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องพี่ครับผมคือสิบ่แม่นหอยเน่าคือเก่าดอกพี่น้องตัวนี้เบิ่ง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 แหน่ ได้ตัวดีอยู่พี่น้อง ครับ แต่กระหน่วยใหญ่ๆครับผม ครับผมรอลุ้นครับบ่าวอ๊อฟต่อไปครับผม ครับผมพี่น้อง พอหามาได้ข้าวหนึ่งกับพานแดงกับมาพอเฮ็ดแล้วครับผม เฮ็ดเฮ็ด
เห็ดปวกพานครับพี่น้องครับนี่ครับของแท้ครับ
เฮ็ด เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกฟ้านว่าซั่น
นี่ครับ
นี่ครับผม
นี่ครับผู้หญ้าผู้ครับผู้
พี่น้องโอ้ยดอกมือ
ผู้ เห็นหอยเดือใหญ่แล้วครับผู้ครับ
พุ่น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 พี่น้องหลายอีหลีพี่น้อง ไปไป
น่ะเห็นหอยเดือใหญ่น้ำ
รุ่นไปน้ำกันครับผม ครับผมพี่น้องนี่เด้ เห็นอีกเลยพี่น้องมึงไงพุ่นนะปุ้ยหอมหอมพุ่น ครับผมอันนี้ใหญ่ไหมเด้พี่น้อง ไม้บางหันนี่บกล้าหาคักครับผม ไม้เมื่อกี้นี่ย่านหลงพี่น้องเขาปลาใหญ่พดนี่ แต่หักงวยใหญ่ใหญ่มาวางนี่ครับ ปากกับขอบอยู่นี่ รายการครับผม นี่พี่น้องหลังจากเก็บเห็ดนี่นี่เห็ดอหย่างนี่เห็ดปวกฟ้านบ่นี่ เห็ดปวกฟ้านเนี่ยได้เห็ดมาก็มาได้หอยพอบพี่น้อง ครับผมรอลุ้นกันต่อไปครับผม ครับผมพี่น้อง พานแดงพ่ออีกแล้วพานแดง คำเตาเหล็กพ่อโมเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องไง คุณพี่น้องพุ่นพุ่น
ครับครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด
พุ่นยาเลยพุ่นครับผม
เยี่ยมเลยครับ เบิ่งนะครับคุณ
บ่ออบก็พ่อได้ ปนได้แจวน้ำเบาแดงไอ้พานแดงคำเตาเหล็กนี่แหละครับผม อ่าขออนุญาตเก็บพี่น้องครับผม